ยุคนี้ใครก็อยากเปิดร้านกาแฟ อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ คนติดตามเป็นแสนเป็นล้าน แต่เดี๋ยวก่อน หรือกว่าจะมีคนตามเยอะๆ กว่าจะได้งานรีวิว แก้ดับหนึ่งดับสอง ตุยเย่กันพอดี ไม่สำคัญว่า taste ที่สร้างหรือร่างที่เป็น พอยุคนี้มีรายได้ทางเดียวมันไม่เลิศแล้วอะก็ใครๆยุคนี้เขาก็หารายได้กันด้วยมือถือเครื่องเดียวกันทั้งนั้น แต่ที่เลิศที่สุดอะก็งาน Affiliate กับแบรนด์สินค้าชั้นนำเนี่ยแหละ เลิศยังไงนะหรอ อ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง Affiliate เนี่ยก็แค่ใช้ชอบแล้วก็แชร์ ทั้งสนุกแล้วก็ไม่ต้องออกแรงเยอะ แต่รายได้เนี่ยฉ่ำมาก ไหลมาเรื่อยๆเลยจ้า แต่ต้องเลือกแบรนด์ให้ถูกก่อนนะ จะออกแรงทั้งทีก็ต้องเลือกดีๆกันไปเลย เลือกยังไงจะเล่าให้ฟัง อย่างแรกเลยเลือกแบรนด์ที่มีสินค้า mass และดีจริง เพราะถ้าเกิดของดีหมดแล้วก็ต้องซื้อซ้ำ แอบกระซิบให้ครีมกับอาหารเสริมอะขายได้เพียบ เพราะคนยุคนี้ไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหน ก็อยากสวยอยากหล่ออยากสุขภาพดีกันทั้งนั้น